สวีดัสสวัสดีค่ะกลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Rat of Wealth นั่นเองนะคะ หรือว่าหนูทองไฉฉิงเอียะวันนี้เราจะลง bet เดิมพันกันไปที่ ห้า บาทนะแล้วก็ให้เขาหมุนกันไปเลยใน ห้าสิบ รอบนะคะ แบบ auto และ auto นั้นก็ได้โบนัสมาแล้วนะคะทุกคนหมุนกันไปเลยสิคะ โบนัสของเราได้ไปที่ สิบ บาทนะ เพราะเราลง bet เดิมพันไปที่ ห้า เนาะเดี๋ยวลองมาเลือกกันซิเราจะได้ หมุนคูณเท่าไหร่อ่ะคูณสาม อ่ะไหนเลือกอันนี้กันละกัน ได้ไปที่ free spin สิบสาม ครั้งนะคะ มาเริ่มกันเลยนะทุกคนว่าเราจะได้ bet เดิมพันอัตราการจ่ายเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อือหือ สัญลักษณ์ Y ยังไม่ได้จ่ายด้วย Y นะคะ ก็เป็นสล็อต สองร้อยสี่สิบสาม ทางนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ รางวัลสูงสุดของเกมนี้ก็คืออัตราการคูณอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เท่านั่นเองนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เมื่อไหร่ที่เราได้โบนัสเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้สัญลักษณ์ตัว scatter เหมือนกันนะคะ ซึ่ง scatter เนี่ยก็จะเป็นเหรียญทองจีนนั่นเองนะคะสำหรับเกม Rat of Wealth นะ ไหน สัญลักษณ์หนูยังไม่มานะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำจ่ายนะ ก็ได้ไปที่ ยี่สิบสอง บาทอยู่นะคะ ตอนนี้ โอ้โห โบนัสมาอีกแล้วนะทุกคน เออ นี่ไง มา ลุ้นกันไปเลยสิ ได้โบนัสไปที่ สามสิบ บาทนะคะ ไป ไปกันต่อแบบยาวๆเลยนะคะ อีก สิบสาม ครั้งนะ double มากๆสำหรับการหมุน free spin ในรอบนี้นะคะทุกคน อ่ะ โบนัส สัญลักษณ์ในเกมของเขาเนี่ยก็มีหลากหลายสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองนะคะ ไฉสิงเอียะเนาะ หนูทอง กับ bet เดิมพันที่ ห้า บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เข้าเกมมาก็โบนัสแตกนี่ไง scatter มาแล้วอย่างที่ซอบอกนะ มา scatter เนี่ยเขาก็จะมีการทำจ่ายให้เราด้วยนั่นเองนะ ก็รับเพิ่มกันไปอีกนะ เอาบวกกันไปอีก สามสิบ นะคะ โอ้โห scatter มาสองรอบนะ ไป ร้อยกว่านะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ bet เดิมพันห้าบาทก็สามารถที่จะโบนัสแตกได้สำหรับค่ายเกม Paystar หรือ พี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งซอก็เล่นในช่อง Slot My Bet อีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งใครที่อยากเล่นเกมในค่าย พี เอส ก็เดี๋ยวซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยทีเดียวนะ มา คูณกันไปเลยนะคะ มีอัตราการจ่ายที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ สะสมกันไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ โอ้โห big win ก็มานะจ๊ะ อีก บวกเพิ่มมันไปอีกนะ จุกๆนะ ร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ คูณสองก็เป็น หกสิบ นะ แล้วก็บวกกันไปอีก มา ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะกับ set auto ไปที่ ห้าสิบ ครั้งนะ ก็ให้เขาปั่นหมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ กับ bet เดิมพันที่ ห้า บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็สวยงามสุดๆเลยในเกม พี เอส ของเรานั่นเองนะ Rat of Wealth นะ หนูทองชัยชิงเอียะ ความมั่งคั่งนี้เราจะได้กันมาอีกเท่าไหร่นะคะ ต้องมาลุ้นกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันนั่นเองนะคะ โอ้โห ไหนเนี่ย scatter มาอีกไหมนะ scatter ก็เป็นการทำจ่ายอัตราการคูณที่บวกเพิ่มมานั่นเองนะทุกคน bet เดิมพันห้าบาทนะ สัญลักษณ์ Y ก็มาบ้างนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำจ่ายนะ อ่า นี่ scatter มาก็บวกกันไปอีกห้าสิบบาทนะ เพิ่มกันไปเลยนะ เน้นๆ โอ้โห scatter เหรียญทองจีนนั่นเองนะ ห้าสิบบาท จ่ายกันมาเรื่อยๆนะคะ มาอีก สามสิบ รอบนะทุกคนนะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้มีเงินรางวัลเพิ่มเติมกันมาอีกเท่าไหร่นะคะ นี่ไงเทพเจ้าชัยชิงเอียะออกมาแหละ เออ สวยงามมากสำหรับเกมในค่าย พี เอส ก็ทำรูปแบบกราฟิกออกมาสวยงามสุดๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้นะ โอ้ยมามาโบนัสแตกอีกแล้วนะคะ รับกันไปอีกนะ กับโบนัสของเรานะคะ สิบบาท เริ่มต้นที่สิบบาท มาเดี๋ยวลองมาเลือกอัตราการคูณสิ โอ้โห คูณสองอ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ free spin อีกแปดรอบนะทุกคนนะ ก็ไม่เป็นไรนะกับการคูณสองนะคะวันนี้ก็ถือว่าโบนัสแตกไปก็ถือว่าดีแล้วนะคะสำหรับเกมในค่าย พี เอส นะคะ Rat of Wealth ของเรานั่นเอง โอ้โห อัตราการจ่ายด้วย Y ก็มีที่สองบาทนะ bet เดิมพันที่ห้าบาทก็โบนัสแตกได้นะ ลองมาเล่นกันได้เลยในค่ายเกม พี เอส นะ ช่อง Slot My Bet นะคะ รับรองว่ามีหลากหลายเกมในค่ายนี้ให้เล่นกันเลยนะ เยอะแยะมากมายทีเดียวนะ เพิ่มไปอีกสิบแปดบาทนะคะ อ่ะ หมุนกันต่อ หมุนกันต่อจนกว่าจะครบ auto ที่ตั้งไว้นะ เหลืออีกยี่สิบกว่ารอบนะทุกคน ไหน โอ้โห โบนัสยังไม่แตกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เมื่อกี้ก็อัตราการจ่ายด้วยตัว scatter ก็หลายรอบอยู่นะ อ่า บวกเพิ่มกันไปอีกหกสิบบาทนะคะ ได้สัญลักษณ์ตัว K นะ เหมือนกัน การจ่ายก็มานะ โบนัสจะมาอีกรอบหนึ่งไหมนะ ก่อนที่จะหมด auto ของเราในรอบนี้นะคะ ยังนะยัง อุ้ยยังไม่มา ก็อย่างที่บอกนะคะว่าการทำจ่ายของเขาในเงินรางวัลสูงสุดในเกมนี้ก็จะสูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เท่าเลยนะทำให้เราเนี่ย ปั่นกันแบบสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะ มาเหลืออีกสิบรอบสุดท้ายนะทุกคนมาลุ้นกับซ้อลูซี่กันนะคะ โอ้โหยังไม่มานะ ยังนะ รอบสุดท้ายจะแตกอีกไหมนะคะ ยังไงก็ใครที่ฝากผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปเล่นเกมในช่อง smb ได้เลยนะ รับรองว่าสนุกมาก เป็นสล็อตที่แตกง่ายจ่ายเงินจริงกันด้วยนะคะ เอ้ย ยังไงเนี่ย อีกสองรอบสุดท้าย ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามช่องของซ้อลูซี่สล็อตซิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปหาเล่นกันได้เลยนะคะ Rat of Wealth สนุกแน่นอนค่ะ